คือถ้า ไม่ให้ครูผู้ใหญ่ชวนทำความดีแล้วจะทำไงอ่ะ ก็ต้องชวนคน ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสเนี่ยเข้าสู่หลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงประทานโอวาทปาติโมกข์ เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีนู้นน่ะ ที่ผ่านมาแล้วก็ต้องเดินรอยตามอย่างนี้ไง ทำงี้นะจ๊ะโอ้โห ตักบาตรห้าแสนลูกเจ็ดสิบหก จังหวัด อือหือคราวนี้นี่พระกับโยมจะได้พบกันสักทีหนึ่ง แม้ไม่พร้อมจะไปพบที่วัดมา เราพบกันครึ่งทางเออท่านออกจากวัดมาเราออกจากบ้านมา มาสถานที่อันเป็นปฏิรูปประเทศเป็นมงคล และเรามา นี่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน พุทธบุตร ฝากชีวิตไว้กับโยม โยมก็ฝากจิตใจไว้กับพุทธบุตรกับพระ นี่สองเราต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน งี้ไง พระได้กำลังจาก ภัตตาหารมื้อนั้นแล้วก็เอาไปบำเพ็ญสมณธรรม ได้บรรลุธรรมโยมก็มีสายบุญนี้เชื่อมไปด้วย จะได้บรรลุธรรมตามท่านไปด้วย นี่